จะเป็นยังไงเมื่ออยู่ๆก็มียานของมนุษย์ต่างดาวขนาดยักษ์ลอยลำมาจอดอยู่ที่โลกของเรา พวกมนุษย์ต่างพากันเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับเอเลี่ยนเหล่านั้น พวกเขาจะสามารถต่อกรกับพวกต่างดาวได้หรือไม่ เราไปดูพร้อมกันกับหนังเรื่อง District 9 ยึดแผ่นดินเปลี่ยนพันธุ์มนุษย์ การดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้จะออกกึ่งๆสารคดี เปิดเรื่องมาเราจะเห็นว่ามีนักข่าวและเหล่าผู้เชี่ยวชาญกำลังให้สัมภาษณ์ถึงการมาเยือนของเหล่าเอเลี่ยน และพูดถึงมนุษย์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าวีคัสแวนเดอร์เมเวอร์ที่ได้รับผลกระทบบางอย่างจากพวกต่างดาว ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง นักข่าวจากประเทศอังกฤษได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนที่ยานของพวกต่างดาวมาถึงทุกคนต่างก็อึ้งตามๆกัน ที่ยานไม่ไปจอดนิ่งเหนือแมนฮัตตัน วอชิงตัน หรือว่าชิคาโก แต่ยานกลับมาจอดนิ่งอยู่เหนือเมืองโจฮันเนสเบิร์ก เมืองหลวงของประเทศแอฟริกาใต้ ยานลอยมาจอดนิ่งอยู่บนนั้น และไม่มีการส่งสัญญาณใดๆออกมาเลย หลายเดือนผ่านไปมนุษย์จึงตัดสินใจเจาะเข้าไปในยานเพื่อสำรวจ และพวกเขาก็ได้เจอกับเอเลี่ยนจำนวนมากอยู่ในยานนั้น พวกมันอดอยากและอ่อนแรงเป็นอย่างมาก พวกมันดูสิ้นหวังกับชีวิต ตอนนั้นนานาชาติกำลังให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ทางการโดนกดดันเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างหนัก พวกเขาจึงจำต้องแต่งตั้งหน่วยงานที่มีชื่อว่า MNU ขึ้นมา เพื่อให้เข้ามาดูแลและอพยพพวกต่างดาวลงมาพักพิงบนโลกก่อน แต่ทว่าพวกต่างดาวมีกันเยอะเกินไปมีกันเป็นล้าน หลังจากที่อพยพลงมาได้ไม่นาน ปัญหาก็เริ่มเกิด พวกมนุษย์จึงทำการล้อมรั้ว และนำกองกำลังเข้าควบคุม ผ่านไปไม่นานเขตกักกันชั่วคราวก็กลายมาเป็นเหมือนสลัมทันที เมื่อเวลาล่วงเลยไปแล้วกว่า 20 ปี ประชากรของพวกต่างดาวก็เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมนุษย์เรียกพวกต่างดาวเหล่านี้ว่าพวกกุ้ง เพราะชอบหากินตามขยะ และของที่พวกมันชอบที่สุดก็คืออาหารแมว แถมพวกมันยังไม่ค่อยฉลาดอีกด้วย พวกนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่า พวกกุ้งเหล่านี้คือชนชั้นแรงงาน ไม่ค่อยฉลาดคิดเองไม่ค่อยเป็น ต้องรับคำสั่งจากหัวหน้าที่ฉลาดกว่าเท่านั้น และพวกเขาก็คาดการณ์ว่าหัวหน้าของพวกกุ้งเหล่านี้น่าจะป่วยตายไปแล้ว และอีกอย่างสาเหตุที่ยานไม่สามารถบินกลับไปได้ พวกเขาคาดการณ์ว่าตัวโมดูลควบคุมได้แยกตัวออกมาจากยานแม่ตามคลิปที่เคยถ่ายไว้ได้ แต่พอพวกมนุษย์ไปค้นหากลับไม่เจอคำถามที่มนุษย์อยากจะรู้ก็คือ ชิ้นส่วนนั้นมันหล่นลงมาของมันเอง หรือว่าถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้แล้วกันแน่ ยิ่งนานวันความรุนแรงก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่พวกเขาได้ศึกษาพฤติกรรมของพวกกุ้งมานานก็พบว่า การที่พวกกุ้งชอบเผาบ้านเผารถ หรือสับรางรถไฟเพื่อให้ชนกัน มันเป็นการเล่นสนุกของพวกกุ้งอย่างหนึ่ง แต่กลับมนุษย์แล้วมันคือหายนะ แถมพวกมันยังชอบขโมยและทำร้ายมนุษย์อีกด้วย มนุษย์ที่อยู่บริเวณนั้นจึงเริ่มเหลืออด และพากันประท้วงบีบให้ทางการย้ายพวกกุ้งออกไปจากเขต9จนในที่สุดทางการก็ตอบรับ พวกเขาเต็มพร้อมที่จะย้ายพวกกุ้ง1,800,000 รายไปอยู่ที่ศูนย์กักกันใหม่ที่อยู่ห่างจากเมืองโจฮันเนสเบิร์ก 200 กิโลเมตร หน่วยงาน MNU จึงต้องเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ โดยมีชายคนที่มีชื่อว่าวีคัสแวนเดอร์เมเวอร์เป็นหัวหน้าภาคสนามที่ต้องเข้าไปให้พวกกุ้งเซ็นยินยอมในการย้ายถิ่นฐาน ทุกคนรู้ดีว่าวีคัสนั้นไม่ค่อยเหมาะกับงานนี้สักเท่าไหร่ แต่ที่เขาได้ตำแหน่งนี้ก็เพราะว่าพ่อตาของเขาเป็นหัวหน้าโครงการ เขาจึงได้ตำแหน่งนี้ไป นักข่าวคนนั้นยังให้สัมภาษณ์อีกว่ากฎที่ MNU ตั้งขึ้นมานั้นก็แค่เป็นเรื่องอำพรางเท่านั้น จุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกนั้นก็คือ พวกเขาต้องการอาวุธของพวกกุ้ง เพื่อนำมาพัฒนาต่อยอด เพราะรายได้หลักของหน่วย MNU นั้นคือการขายอาวุธ แต่ว่ามนุษย์กลับไม่สามารถใช้อาวุธของพวกกุ้งได้ เพราะอาวุธได้ผูกกับ DNA ของพวกกุ้ง มีเพียงแต่พวกกุ้งเท่านั้นที่ใช้ได้ แม่ของวีคัสก็ให้สัมภาษณ์ว่าวีคัสนั้นเป็นลูกที่ดีมาก แต่ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนั้นกับเขาเลย ทางภรรยาของเขาก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกัน ว่าวีคัสนั้นเป็นคนละเอียดมาก เขาจะคอยประดิษฐ์สิ่งของเล็กๆ น้อยๆให้กับเธออยู่เสมอ เพื่อให้เธอประทับใจ แต่ทว่าตอนนี้พวกเจ้าหน้าที่มานำของของเขาไปตรวจสอบหมดแล้ว และเราก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ย้อนกลับไปในวันที่วีคัสกับพวกต้องเข้าไปในเขต9เพื่อให้พวกกุ้งเซ็นย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่ พวกเขารู้ดีว่าจะต้องเจอกับอะไร พวกเขาจึงพากองกำลังเข้าไปด้วย โดยมีหัวหน้าทหารชื่อว่าคูบัสแวนเตอร์ ผู้หิวกระหายในการฆ่า เป็นหัวหน้าสั่งการของหน่วยทหาร พวกเขาเข้าไปเคาะตามบ้านพวกกุ้งเพื่อให้เซ็นยินยอม แต่พวกกุ้งก็ไม่ยอมเซ็น มันเอามือปัดเอกสารทิ้ง วีคัสที่เห็นแบบนั้นก็บอกผู้ช่วยของเขาว่า แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เราได้ลายนิ้วมือของกุ้งรายนั้นมาแล้ว และพวกเขาก็ไปเคาะบ้านหลังอื่นต่อ กุ้งบางรายก็ก้าวร้าวเข้ามากระชากแขนของพวกทหารขาดทันที ตอนนั้นทหารที่เหลือก็พากันยิงใส่กุ้งตัวนั้น จนทำให้กุ้งตัวอื่นๆเข้ามา วีคัสที่เห็นท่าไม่ดี เขาจึงเอาอาหารแมวขว้างไปให้พวกนั้น เพื่อให้พวกมันไขว้เขว และพวกเขาก็รีบหนีจากตรงนั้น พวกเขาอยู่ในดงกุ้งจึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก จากนั้นพวกเขาก็ทำงานต่อ วีคัสได้ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่มีไข่กุ้งจำนวนมาก พวกมันต่อสายท่ออาหารจากซากสัตว์ส่งไปเลี้ยงตัวอ่อน วีคัสที่ไม่อยากให้พวกกุ้งเพิ่มจำนวน เขาก็เข้าไปจัดการกับพวกกุ้งเหล่านั้น โดยการไปถอดสายส่งอาหารออกอย่างสนุกสนาน ตอนนั้นเขาก็เห็นผู้ช่วยของเขาใส่หน้ากากอนามัยอยู่ วีคัสจึงพูดขึ้นว่าอย่าป๊อดไปหน่อยเลยนะนายจะใส่แมสไปทำไม แค่ไข่ของพวกกุ้งมันไม่อันตรายหรอก แต่ผู้ช่วยของเขาก็ไม่ยอมถอดแมส จากนั้นพวกเขาก็สั่งให้คนมาเผาไข่เหล่านั้นทิ้ง และในสลัมแห่งนี้ก็ยังมีพวกมนุษย์ตั้งแก๊งเป็นขาใหญ่อาศัยอยู่ พวกไนจีเรียคุมสลัมในเขต9นี้ พวกเขามีเล่นการพนันที่เอาสัตว์ต่างดาวมาสู้กัน และค้าขายเนื้อสัตว์ให้กับพวกกุ้ง แถมยังขายอาหารแมวในราคาสูงลิบ และยังมีบริการโสเภณีข้ามสายพันธุ์อีกด้วย พวกกุ้งจึงต้องออกขโมยหาเงินเพื่อมาซื้อของกิน หรือไม่ก็เอาอาวุธของพวกเอเลี่ยนมาแลกกับอาหาร แถมหัวหน้าของแก๊งไนจีเรียก็ยังมีความเชื่อว่า หากกินเนื้อของพวกกุ้งแล้ว จะทำให้เขาสามารถใช้อาวุธของพวกกุ้งได้ เขามีอำนาจมากในเขต9แห่งนี้ จนพวกของวีคัสไม่อยากจะเข้าใกล้พวกแก๊งไนจีเรียเหล่านี้ ตัดภาพมาที่กุ้งสองพ่อลูกกับเพื่อนของเขา ที่กำลังหาของบางอย่างจากกองขยะอยู่ โดยเจ้ากุ้งรายนี้มีชื่อว่าคริสโตเฟอร์ เขากำลังหาสิ่งประดิษฐ์ของพวกต่างดาวอยู่ และเมื่อลูกของเขาเจอมันแล้ว พวกเขาก็รีบกลับไปที่บ้านทันที ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังทดลองอะไรบางอย่างอยู่ คริสโตเฟอร์ก็พูดขึ้นว่า หลังจากที่เก็บรวบรวมมานานกว่า 20 ปี ในที่สุดก็รวบรวมจนมีจำนวนที่พอใช้ได้ เขาแกะเทสารบางอย่างลงไปในขวด และสารนั้นก็เกิดปฏิกิริยาบางอย่าง กลายมาเป็นสารเหลวสีดำเข้าไปอยู่ในหลอดแก้ว เขาบอกกับเพื่อนของเขาว่า หลังจากที่ทำมากว่า 20 ปี ตอนนี้เราพร้อมแล้ว และในตอนนั้นพวกของวีคัสก็มาเคาะประตูบ้านของพวกเขา คริสโตเฟอร์จึงเอาของซ่อนไว้ในบ้านและตัวของเขาก็แอบออกไปทางหลังบ้าน เพราะมันเป็นบ้านของเพื่อนเขา คงไม่ดีแน่หากพวกมนุษย์มาเห็นว่าพวกเขาอยู่ด้วยกัน เพื่อนของคริสโตเฟอร์จึงออกมารับหน้าแทน พวกของวีคัสที่เห็นกุ้งตัวนั้นมีพิรุธจึงได้ทำการควบคุมตัวไว้ ส่วนวีคัสก็เข้าไปดูในบ้านของกุ้งรายนั้น เขาได้เห็นอุปกรณ์ที่พวกนั้นเพิ่งทดลองไป วีคัสแปลกใจมากเพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เขาจึงค้นดูรอบๆในบ้านหลังนั้น จนไปเจอเข้ากับหลอดที่บรรจุสารเหลวนั่น เขาหยิบมันขึ้นมาและพยายามจะเปิดดู จึงทำให้สารนั่นพุ่งออกมาเข้าปากเขาอย่างจัง เขาจึงเก็บหลอดนั้นไว้เป็นหลักฐาน แถมยังเจออาวุธของเหล่าเอเลี่ยนอีกเพียบ เขาจึงหยิบปืนนั้นออกมาหนึ่งกระบอก เพื่อขู่ให้กุ้งตัวนั้นบอกว่าจะเอาอาวุธไปทำอะไร และกุ้งตัวนั้นก็ได้สู้กับพวกเขา มันใช้ปืนฟาดแขนวีคัสจนกระเด็นไปไกล เมื่อคูบัสหัวหน้าทหารเห็นแบบนั้น ก็ได้ยิงใส่กุ้งตัวนั้นทันที และเดินมายิงซ้ำอย่างเลือดเย็น ตอนนี้วีคัสบาดเจ็บ แต่เขาก็ไม่ยอมกลับไป เขาขอแค่หมอสนามมาทำแผลให้ก็พอ ส่วนทางกุ้งคริสโตเฟอร์ เมื่อเขาเห็นเพื่อนของเขาตายไปแล้ว เขาก็รีบกลับมาที่บ้านของเขาด้วยความเจ็บใจ ตอนนั้นลูกของเขาก็บอกว่า ผมซ่อมอุปกรณ์นี้ทำให้มันกลับมาใช้งานได้แล้ว บ่งบอกถึงความฉลาดของกุ้งน้อย แต่คริสโตเฟอร์ก็ให้ลูกของเขาเก็บของเล่นอันนั้นไว้ และให้ออกไปดูต้นทางนอกบ้าน เพราะเขาจะทำอะไรบางอย่างในบ้านหลังนั้น และในที่สุดวีคัสกับพวกก็มาถึงที่บ้านของคริสโตเฟอร์ เขาเห็นลูกของคริสโตเฟอร์ที่เล่นอยู่หน้าบ้าน เขาจึงเอาขนมไปล่อ แต่กุ้งน้อยก็ไม่เอาแถมยังขว้างใส่หัวของวีคัสอีก และคริสโตเฟอร์ก็ออกมา วีคัสก็ให้เขาเซ็นเพื่อยินยอมย้ายบ้าน แต่คริสโตเฟอร์ก็อ่านหนังสือออก เขาบอกว่าเขาจะไม่เซ็น วีคัสที่เห็นแบบนั้นก็รู้ว่ากุ้งตัวนี้ฉลาดกว่าตัวอื่นๆ เขาจึงบอกว่าถ้าไม่ยอมเซ็นเขาจะพากุ้งน้อยไปอยู่ในสถานที่เลี้ยงเด็ก เพราะสถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะกับเด็กที่จะอยู่อาศัย และเขาก็เข้าไปในบ้านเพื่อหากุ้งน้อย แต่เมื่อเขาเข้าไปในบ้านก็ยิ่งตกใจกับสิ่งที่ได้เจอ มันไม่ใช่ซากสัตว์หรือว่าอาวุธเหมือนกับที่พวกเขาเคยเจอมา แต่มันเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จำนวนมาก วีคัสรีบสั่งให้เอาปืนจ่อกุ้งคริสโตเฟอร์ไว้ทันที และแล้วอยู่ๆเขาก็เกิดอาเจียนขึ้น อาการของเขาเริ่มไม่ดี จึงขอหยุดภารกิจไว้แค่นี้ก่อน พรุ่งนี้เขาจะกลับมาหากุ้งคริสโตเฟอร์ใหม่ ขณะที่นั่งรถออกมา วีคัสก็รู้สึกหิวมาก เขาจึงไปซื้ออาหารมาชุดใหญ่และกินมันอย่างอร็ดอร่อย จนทำให้ผู้ช่วยของเขาแปลกใจมาก แต่แล้วจู่ๆก็มีของเหลวสีดำไหลออกมาจากจมูกของเขา ทุกคนที่เห็นต่างตกใจมาก เขาจึงเลิกกินมันทันที จากนั้นเขาก็มาสรุปงานที่ออฟฟิศ และแล้วเล็บของเขาก็หลุดออกมา วีคัสรีบเข้าไปในห้องน้ำทันทีเพราะกลัวคนอื่นเห็น เขาเช็คดูเล็บของเขาที่เหลือ และมันก็ค่อยๆหลุดออกทีละนิ้วทีละนิ้ว เขาตกใจมากไม่รู้ว่าจะทำยังไง ส่วนทางกุ้งคริสโตเฟอร์กับลูก ก็มาหาหลอดบรรจุของเหลวที่เขาได้ซ่อนเอาไว้ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ เพราะว่าวีคัสได้ยึดไปแล้วนั่นเอง ทางฝั่งแก๊งไนจีเรียก็มีกุ้งสองราย เอาหุ่นยนต์บังคับมาแลกกับอาหารแมว 10,000 กระป๋อง แต่หัวหน้าแก๊งไนจีเรียก็บอกไปว่าเขาให้ได้แค่ 100 กระป๋องเท่านั้น ซึ่งพวกกุ้งก็ต่อราคาไม่เป็น จึงรับไปที่ 100 กระป๋อง ขณะที่พวกมันกำลังจะออกไป พวกไนจีเรียก็พยายามชวนกุ้งรายหนึ่งคุยด้วย พอมันเผลอแก๊งไนจีเรียก็ทำการฆ่าทิ้งทันที แม่มดประจำแก๊งก็เข้ามาสวดคาถา และให้หัวหน้าแก๊งกินเนื้อเจ้ากุ้งนั่น เพราะพวกเขามีความเชื่อว่าจะทำให้ใช้อาวุธของพวกกุ้งได้ ตัดภาพกลับมาที่วีคัส หลังจากที่เลิกงานแล้วเขาก็รีบกลับบ้านทันที เขากลับมาถึงบ้านตอน 2 ทุ่ม 22 นาที เขาคลื่นไส้อยากจะอาเจียนมาก แต่กลับพบว่าครอบครัวของเขามาทำการเซอร์ไพรส์ที่เขาได้รับตำแหน่งใหม่ เขาจึงต้องอดทนเป่าเค้กให้มันจบๆ แต่แล้วเขาก็กลับรู้สึกเวียนหัวมากขึ้น และอ้วกเป็นของเหลวสีดำเต็มหน้าเค้ก และเขาก็สลบไป เขาถูกหามส่งโรงพยาบาลทันที โดยมีภรรยาของเขาคอยเฝ้าอยู่หน้าห้องด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้หมอกำลังจะดูแผลของเขาที่แขน เพราะคิดว่ามันน่าจะติดเชื้อ ขณะที่หมอตัดผ้าพันแผลก็พูดขึ้นว่าทำไมแผลมีน้ำหนองเยอะจัง พอหมอตัดผ้าพันแผลขาดเท่านั้นแหละ พวกเขาก็ได้เห็นแขนของวีคัสที่บาดเจ็บ กลายไปเป็นแขนของพวกกุ้งไปซะแล้ว ทั้งหมอทั้งวีคัสตกใจมาก แต่หมอก็ทำเป็นใจดีสู้เสือบอกให้วีคัสใจเย็นๆ และหมอก็วิ่งออกห้องไป จากนั้นไม่นานพวกเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาจับตัววีคัส ยัดเขาเข้าไปในถุงกักกันเชื้อและนำออกไป ภรรยาของเขาที่เห็นแบบนั้นก็พยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พวกทหารก็ไม่ตอบ พวกนั้นพาวีคัสไปที่ห้องแลบของ MNU เพื่อตรวจสอบ และพวกเขาก็ได้ยึดหลอดบรรจุของเหลวนั้นไว้อีกด้วย เหล่านักวิทยาศาสตร์จับวีคัสมัดติดไว้กับเตียง แล้วใช้สว่านเจาะไปที่แขนของเขาเพื่อตรวจสอบปฏิกิริยา ฝั่งวีคัสที่โดนแบบนั้นก็ร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด พวกนั้นจึงบอกกับพ่อตาของวีคัสว่า ตอนนี้ประสาทสัมผัสของวีคัสได้เชื่อมกับร่างของเอเลี่ยนเรียบร้อยแล้ว วีคัสอาจจะสามารถใช้อาวุธของพวกเอเลี่ยนได้ ฝั่งพ่อตาของวีคัสที่รู้แบบนั้นก็ไม่ได้สั่งให้รักษาเขา แต่กลับสั่งให้นำวีคัสไปทดสอบอาวุธของเอเลี่ยนแทน พวกเขาช็อตไฟวีคัสเพื่อให้ใช้แขนที่กลายพันธุ์เหนี่ยวไกปืนเอเลี่ยน และมันก็ได้ผลจริงๆ พวกเขาเปลี่ยนอาวุธทดสอบชิ้นแล้วชิ้นเล่า เพื่อให้วีคัสลองยิงดู และวีคัสก็สามารถยิงได้ทุกอย่าง พวกนั้นจึงเปลี่ยนเป้ามาเป็นพวกกุ้งตัวเป็นๆ และดูว่าวีคัสจะสามารถยิงปืนนั้นได้ไหม แถมยังเปลี่ยนให้วีคัสใช้มือข้างที่ไม่กลายพันธุ์เหนี่ยวไก วีคัสก็ต่อต้านอย่างสุดฤทธิ์ เขาบอกว่าเขาจะยอมยิงแล้ว แต่ขอให้เปลี่ยนเป้าไปเป็นหมูเหมือนเดิม เขาไม่อยากจะฆ่ากุ้งตัวนั้น แต่พวกนั้นก็ไม่สนใจและช็อตไฟให้เขาเหนี่ยวไกเหมือนเดิม เขาสามารถยิงปืนนั้นได้ ถึงแม้จะเป็นมือข้างที่ไม่กลายพันธุ์ก็ตาม จนทำให้เจ้ากุ้งรายนั้นแหลกเป็นจุณ และแล้วการทดสอบก็ได้จบลง วีคัสถูกจับไปมัดติดไว้กับเตียงเหมือนเดิม และนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งก็พูดกับทุกคนว่า ตอนนี้เวลาของเราเหลือน้อยนิดแล้ว นี่คือขั้นวิกฤตก่อนที่การกลายร่างจะเสร็จสมบูรณ์ DNA ของเขากำลังอยู่ในสมดุลระหว่างเอเลี่ยนกับมนุษย์ หากการกลายร่างเสร็จสมบูรณ์เขาก็จะไร้ประโยชน์ เพราะเขาก็จะกลายเป็นเหมือนกุ้งตัวอื่นทั่วไป ช่วงเวลานี้แหละคือช่วงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวจากเขาให้ได้มากที่สุด ร่างกายของเขาอาจจะสร้างมูลค่าให้กับเราเป็นพันๆล้านเลยเชียวล่ะ พ่อตาของวีคัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามไปว่า แล้วตัวเขาล่ะจะรอดไหม นักวิทยาศาสตร์คนนั้นก็ตอบมาว่าไม่ เราต้องใช้ทุกส่วนของเขา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อไขกระดูกหรือแม้แต่เลือด สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเราจะบอกญาติของเขาว่ายังไง ซึ่งขณะที่พวกเขาคุยกัน วีคัสก็ยังมีสติรับรู้ทุกอย่าง เขาจ้องไปที่พ่อตาของเขาเพื่อขอให้ช่วย แต่พ่อตาของเขากลับบอกกับคนอื่นๆว่า เรื่องญาติของวีคัสผมจะจัดการเอง เริ่มทำการชำแหละเขาได้เลยและตัวเขาก็กลับมาบอกลูกสาวของเขาว่าวีคัสนั้นติดเชื้ออย่างรุนแรงอาจจะไม่รอด เขาบอกให้ลูกสาวของเขาทำใจ ซึ่งเธอก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนี้ เธออยากจะเข้าเยี่ยมวีคัส แต่พ่อของเธอก็ไม่อนุญาต ส่วนทางวีคัสตอนนี้เขากำลังจะถูกสว่านผ่าอก โดยที่ไม่ฉีดยานอนหลับใดๆ เขาดิ้นอย่างสุดชีวิตจนหลุดออกมาจากเตียงได้ เขาได้จับหมอเป็นตัวประกัน แล้วหนีออกไปจากแลบนั้นได้ ส่วนพ่อตาของเขาที่รู้แบบนั้น ก็สั่งคูบัสนำกองกำลังออกไล่ล่าเขาทันที วีคัสพยายามติดต่อไปหาภรรยาของเขา แต่แม่ของเธอรับสาย และเธอก็ได้ด่าวีคัสว่ายังกล้าโทรมาหาอีกหรอ และเธอก็วางสายไป วีคัสไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขาโทรไปหาเพื่อนของเขาแต่ก็ไม่มีใครรับสาย ตอนนั้นเขาหิวมากเขาจึงไปที่ร้านเบอร์เกอร์แห่งหนึ่ง และก็ได้เจอจังหวะที่ข่าวของเขาออกมาพอดี พวกนั้นปล่อยข่าวมาว่าวีคัสนั้นไปมีเพศสัมพันธ์กับพวกกุ้ง จนติดเชื้ออย่างรุนแรง เขาเป็นตัวอันตรายมากหากพบเจอก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ด่วน เมื่อคนในร้านเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีวีคัสกันหมด เขาจึงรีบกินอาหารและเอามือถือที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ไปด้วย ผ่านไปแล้ว 36 ชั่วโมงหลังจากการติดเชื้อ เขาพยายามใช้มือถือที่ขโมยมาโทรหาภรรยาของเขา แต่เธอก็ไม่รับสาย ส่วนพวกเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังค้นหาทุกซอกทุกมุม วีคัสรู้ดีว่าที่ไหนที่ปลอดภัย เขาจึงเข้าไปในเขต 9 และไปนอนออมแรงอยู่ในบ้านของพวกกุ้ง ผ่านไปแล้ว 40 ชั่วโมงหลังจากการติดเชื้อ ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้ว และวีคัสเมื่อเขาตื่นมาก็หิวมาก เขาอดใจไม่ไหวแม้แต่เศษอาหารแมวที่ติดอยู่ก้นกระป๋องเขาก็เอามันมากิน แต่มันก็ยังไม่อิ่ม เขาจึงไปเข้าแถวเพื่อซื้อเนื้อจากพวกมาเฟีย แต่เขาก็ไม่กล้ากินเนื้อดิบๆ เขาจึงซื้ออาหารแมวมาแทน จากนั้นเขาก็มานั่งกินอย่างอร็ดอร่อย แต่ทว่าฟันของเขาอยู่ๆก็หลุดออกมาทำให้เขาหมดอารมณ์กินต่อ ตอนนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น ซึ่งภรรยาของเขาโทรกลับมา วีคัสดีใจมากและบอกว่าผมไม่มีทางไปมีเพศสัมพันธ์กับพวกกุ้งนั้นเด็ดขาด มันอุบาทเกินไป พ่อของคุณใส่ความผมทุกอย่าง คุณอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในตัวผมนะ ผมกำลังจะหาทางแก้ไขและจะกลับไปหาคุณ แต่ภรรยาของเขาก็ตอบกลับมาว่า เธอสับสนมากไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดี และตอนนี้เธอก็ไม่อยากเจอวีคัสอีกแล้วด้วย หลังเธอพูดจบเธอก็วางสายไป วีคัสที่ได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมาก เขาลุกไปหยิบเอามีดของพวกที่ขายเนื้อมา และจะทำการตัดแขนของตัวเอง แต่เขาก็ไม่กล้า เขาจึงลองตัดนิ้วดูหนึ่งนิ้วก่อน และมันก็เจ็บปวดมาก เพราะเส้นประสาทของเขาได้เชื่อมกันหมดแล้ว เขาไม่รู้จะทำยังไงได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น และพวกทหารก็นั่งฮอออกมาไล่ล่าเขาอีกจำนวนมาก เขาจึงรีบหนีไปหลบอยู่ในบ้านของพวกกุ้ง แต่ดันเข้าไปในบ้านของคริสโตเฟอร์พอดี วีคัสพยายามอธิบายว่าเขากำลังถูกตามล่า เขาขอหลบอยู่ในนี้สักพัก แต่แล้วพอเขามองไปรอบๆ คอมพิวเตอร์พวกนั้นกลับใช้งานได้ เขาเห็นมีสายไฟจำนวนมากต่อขึ้นมาจากใต้ดิน เขาพยายามจะถามคริสโตเฟอร์ว่ากำลังจะทำอะไร แต่อยู่ๆเขาก็สลบไป ตอนนั้นคริสโตเฟอร์ก็เห็นมือของเขาที่กลายพันธุ์ เขาก็รู้ทันทีว่ามีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้มนุษย์กลายเป็นแบบนั้นได้ นั่นก็คือหลอดบรรจุของเหลวนั่นเอง เขาจึงรีบพาวีคัสลงไปใต้ดิน เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาคริสโตเฟอร์ก็ถามทันทีว่าสารเหลวนั้นอยู่ที่ไหน วีคัสก็บอกไปว่ามันถูกพวก MNU ยึดไว้ มันอยู่ในห้องแลบลึกลงไป 4 ชั้น เมื่อคริสโตเฟอร์ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก เพราะสารเหลวนั้นมันเป็นเชื้อเพลิง และที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ก็เป็นยาน วีคัสที่เห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า นายมีเจ้าสิ่งนี้ซ่อนไว้ใต้บ้านมาตลอด 20 ปีอย่างนั้นหรอ นี่มันเป็นข้อหาร้ายแรงมากเลยนะ ถ้าหากพวกเขาจับนายได้ ตอนนั้นลูกของคริสโตเฟอร์ก็บอกกับวีคัสว่า พวกเขาต้องการสารเหลวนั่นเพื่อสตาร์ทยาน คริสโตเฟอร์ยังบอกอีกว่า ถ้าหากฉันขึ้นไปบนยานแม่ได้ ฉันสามารถซ่อมนายให้กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมได้นะ เมื่อวีคัสได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก จึงเสนอตัวที่จะช่วยหาสารเหลวนั้นใหม่ แต่คริสโตเฟอร์ก็บอกไปว่ามันไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ กว่าจะได้มาแค่นั้นต้องใช้เวลานานถึง 20 ปี เราต้องไปชิงเอาจากพวก MNU เมื่อวีคัสได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะบุกเข้าไปในสำนักงาน MNU มันเหมือนเป็นกับการฆ่าตัวตายชัดๆ เขาไม่เอาด้วยกับแผนการนี้เด็ดขาด และเวลาก็ล่วงเลยไป ผ่านมาแล้ว 56 ชั่วโมงหลังจากการติดเชื้อ ตอนนี้ตามตัวของเขาก็ค่อยๆ กลายพันธุ์ หนังของเขาเริ่มหลุดออกทีละชิ้นทีละชิ้น เขาทรมานมากแต่ไม่รู้จะทำยังไงเอาแต่นั่งร้องไห้ และแล้วภรรยาของเขาก็โทรมาอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอยังคงมีศรัทธาในตัววีคัส และรอวันที่วีคัสจะกลับไปหาเธอ ฝั่งวีคัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก เขาบอกว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะซ่อมแซมตัวเองให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ขณะที่ทั้งสองคุยกัน พ่อของเธอกับครูบัสก็ได้แอบดักฟังอยู่ และพวกเขาก็รู้ที่อยู่ของวีคัสว่าอยู่ในเขต 9 พวกเขารีบเตรียมพร้อมทันที ส่วนวีคัสหลังจากวางสายแล้วเขาก็กลับไปหาคริสโตเฟอร์ ซึ่งตอนนี้คริสโตเฟอร์ถอดใจแล้ว เพราะถ้าไม่มีสารเหลวก็กลับดาวของพวกเขาไม่ได้แล้ว เขาเอารูปค่ายกักกันใหม่มาให้ลูกของเขาดู ว่าพวกเขาต้องย้ายไปอยู่ที่นั่น แต่วีคัสก็ยังคงอยากรู้เขาถามไปว่า ถ้าฉันเอาสารเหลวนั้นมาได้แล้วนายจะทำยังไงต่อ นายจะซ่อมฉันได้ใช่ไหม คริสโตเฟอร์ก็ตอบไปว่า เมื่อเราได้มันมาแล้วเราก็จะขึ้นไปบนยานแม่ บนนั้นฉันสามารถซ่อมแซมนายให้กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมได้ แต่จะไปเอาสารเหลวนั้นมาได้ยังไง วีคัสก็ตอบไปว่ายังพอมีทาง แต่อันดับแรกเราต้องมีอาวุธสักก่อน เช้าวันต่อมาวีคัสก็ได้ไปขอซื้ออาวุธจากแก๊งไนจีเรีย แต่พวกนั้นกลับไม่สนใจเงินของวีคัส เพราะพวกมันสนใจแขนของวีคัสมากกว่า หัวหน้าของพวกนั้นก็สั่งตัดแขนวีคัสทันที เขาจะเอามันไปกินเพื่อที่จะกลายมาเป็นเหมือนวีคัส แต่ขณะที่พวกนั้นตีวีคัสจนล้มลงไป เขาก็ได้ไปเจอกับปืนเอเลี่ยนที่วางอยู่บนพื้นพอดี วีคัสจึงหยิบปืนขึ้นมายิงใส่พวกนั้นทันที และจ่อปืนไปที่หัวหน้าแก๊งให้เอาอาวุธใส่ถุงให้เขา หัวหน้าแก๊งไนจีเรียก็พูดตามหลังวีคัสว่า แกทำยังไงถึงได้แขนนั้นมาฉันก็อยากได้บ้าง แกอย่าคิดนะว่าจะหนีรอดไปได้ ฉันจะตามล่าแกแน่จำเอาไว้ แต่ฝั่งวีคัสก็ไม่ฟัง เมื่อเขาได้อาวุธมาแล้วเขาก็หนีอย่างเดียว ตัดภาพมาที่คูบัสที่รอฟังข่าวอยู่ที่สำนักงาน MNU เขาส่งลูกน้องของเขาไปตามล่าวีคัสตามตำแหน่งที่เขาจับได้เมื่อคืน แต่พอพวกทหารไปถึงวีคัสก็ไม่อยู่แล้ว เมื่อคูบัสรู้แบบนั้นก็แค้นมาก เขาบอกกับพ่อตาของวีคัสว่าเขาจะเป็นคนออกไปตามล่าด้วยตนเอง แต่พูดยังไม่ทันขาดคำหน้าสำนักงานก็ได้เกิดระเบิดขึ้น ซึ่งก็เป็นฝีมือของวีคัสกับคริสโตเฟอร์ที่บุกมานั่นเอง ทั้งสองบุกเข้าไปในห้องแลบที่เก็บสารเหลวนั้นไว้ พวกเขาช่วยกันตามหาจนเจอ วีคัสก็หยิบมันขึ้นมาแล้วจะพากันหนี แต่แล้วคริสโตเฟอร์กลับได้เห็นสิ่งที่มนุษย์ทำกับศพเพื่อนของเขา พวกมนุษย์ถลกหนังของพวกกุ้งและทดลองต่างๆ นานา ตอนนั้นสติของคริสโตเฟอร์ก็หลุด เขาวางปืนลงและเหม่อมองศพของพวกกุ้ง และพวกคูบัสก็มาถึง วีคัสก็ได้ต่อสู้ยิงใส่ทหารพวกนั้นเสียชีวิตไปหลายนาย พร้อมกับตะโกนเรียกคริสโตเฟอร์ให้ได้สติกลับมา เมื่อคริสโตเฟอร์ดึงสติกลับมาได้แล้ว เขาก็ประกอบระเบิดกำแพงหนีออกมา ทั้งสองรีบขับรถมุ่งหน้าไปหาที่บ้านของเขาทันที พอมาถึงกุ้งน้อยก็รีบลงไปในยานก่อน และวีคัสก็ถามไปว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่ฉันจะหายเป็นปกติ คริสโตเฟอร์ก็ตอบไปว่า 3 ปี เพราะหลังจากที่เขาได้เห็นมนุษย์ทำกับพวกกุ้งแล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับไปพาพวกของเขามาช่วย เขาบอกว่าจำเป็นต้องใช้สารเหลวทั้งหมดเพื่อให้ไปถึงไวขึ้น แต่ยังไงก็ต้องใช้เวลานานถึง 3 ปี เขาสัญญากับวีคัสว่าเขาจะกลับมาแน่นอน และเขาก็จะลงไปในยานทิ้งให้วีคัสอยู่บนนี้คนเดียว ส่วนวีคัสที่ได้ยินแบบนั้นก็รับไม่ได้ เขาบอกว่านายสัญญากับฉันแล้วว่านายจะซ่อมฉัน เขาจึงซัดคริสโตเฟอร์ทีเผลอ และลงไปในยานแทน เขาหลอกกุ้งน้อยว่าพวกเขาต้องเอายานขึ้นก่อนแล้วค่อยกลับมารับคริสโตเฟอร์ทีหลัง กุ้งน้อยก็บอกที่ใส่สารเหลว ส่วนทางคริสโตเฟอร์ก็โดนคูบัสซ้อมอย่างหนักอยู่ในบ้าน หลังจากที่ยานมีเชื้อเพลิงแล้วก็เหลือแต่ขับขึ้นไป วีคัสก็ลองไปมั่วๆจนสามารถนำยานขึ้นมาได้ พวกคูบัสที่อยู่ในบ้านก็ต้องรีบหนีออกมาจากบ้านทันที วีคัสสามารถนำยานขึ้นมาได้ แต่เขาก็ยังขับไม่คล่อง จึงถูกคูบัสสั่งสอยยานร่วงในทันที และเขาก็ถูกคูบัสจับได้ ทั้งวีคัสและคริสโตเฟอร์ ถูกคูบัสนำตัวกลับไป แต่แล้วขณะที่พวกนั้นกำลังจะออกไปจากเขต9ก็ถูกพวกแก๊งไนจีเรียเข้ามาโจมตีเพราะอยากจะแก้แค้นวีคัสเช่นกัน พวกไนจีเรียมีเยอะกว่าจึงจัดการพวกทหารได้ และจับตัววีคัสไปหาหัวหน้าของพวกมัน ซึ่งหัวหน้าของพวกมันเมื่อเจอวีคัสแล้วก็สั่งจัดการวีคัสทันที ส่วนคูบัสที่เสียลูกน้องไปหลายคนก็รีบเรียกกำลังเสริมมาช่วย ตัดมาที่กุ้งน้อยที่หลบอยู่ในยาน เขาก็ได้ทำอะไรบางอย่างกับยาน ถึงแม้ยานจะเสียหายจนขับเคลื่อนไม่ได้ แต่เครื่องมือชุดคำสั่งยังใช้งานได้ กุ้งน้อยได้ทำการปลุกยานแม่ที่จอดนิ่งมานานกว่า 20 ปีให้ตื่น และให้ลอยมาหาที่ยานเล็กตก แถมยังเปิดสั่งการหุ่นยนต์ที่อยู่กับพวกไนจีเรีย ให้จัดการฆ่าพวกไนจีเรียทั้งหมดอีกด้วย และเมื่อหุ่นยนต์ตัวนั้นฆ่าพวกไนจีเรียหมดแล้ว มันก็ได้เปิดให้วีคัสเข้าไปในตัวของมัน บวกกับตอนนั้นพวกคูบัสได้โยนแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้าน วีคัสจึงรีบเข้าไปในหุ่นนั้นทันที และเมื่อเขาออกมาก็พบว่าคริสโตเฟอร์ยังถูกพวกนั้นจับไว้อยู่ ด้วยความกลัวบวกกับความโกรธวีคัสก็พูดกับคูบัสว่านายเอาเจ้ากุ้งนั้นไปและปล่อยฉันไปซะ หลังพูดจบเขาก็วิ่งหนีไป ส่วนคูบัสที่เห็นแบบนั้นก็พูดเยาะเย้ยวีคัสที่เป็นคนขี้ขลาด และเขาก็สั่งสังหารคริสโตเฟอร์ทันที วีคัสที่อยู่ในหุ่นยนต์ก็ได้ยินเสียงของคูบัส เขาทำไม่ได้ที่จะปล่อยให้คริสโตเฟอร์ตาย เขาจึงกลับมาช่วย ถึงแม้เขาจะบังคับหุ่นไม่เก่ง แต่ว่าอาวุธของหุ่นนั้นมีเยอะมาก วีคัสก็ได้จัดการพวกทหารไปหลายนาย ตอนนั้นเขาตะโกนบอกคริสโตเฟอร์ให้วิ่งไปที่ยาน เขาจะเป็นคนคุ้มกันให้ คริสโตเฟอร์ก็มุ่งหน้าไปที่ยานนั้นทันที ส่วนวีคัสก็เอาหุ่นของเขามาบังกระสุนให้ และคอยตอบโต้เป็นระยะระยะ จนในที่สุดวีคัสก็ได้เจอกับของหนัก พวกนั้นยิงสไนเปอร์เข้าใส่หุ่นเต็มๆจนล้มลงไป แต่วีคัสก็ยังจัดการสไนเปอร์คนนั้นไปได้ คูบัสก็รีบเข้ามาซ้ำจนหุ่นเสียหายหนักไปต่อไม่ไหว เขาจึงบอกให้คริสโตเฟอร์ไปให้ถึงยาน ส่วนตัวเขาจะเป็นคนยันไว้ให้ แต่คริสโตเฟอร์ก็บอกไปว่า ถ้าไปก็ไปด้วยกันฉันจะไม่ทิ้งนายเด็ดขาด แต่เนื่องด้วยเวลาที่มีน้อย วีคัสก็พูดขึ้นว่า นายจงรีบไปพาลูกของนายกลับบ้านไปซะ อย่าให้ฉันต้องลุยถึงขนาดนี้แล้วนายไปไม่รอด คริสโตเฟอร์ก็ย้ำมาว่า ฉันจะกลับมาอย่างแน่นอนขอเวลาแค่ 3 ปี จากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปที่ยานต่อ ส่วนวีคัสที่ยันพวกทหารไว้ มีอะไรก็ใส่ออกมาจนหมด เพื่อไม่ให้พวกทหารไล่ตามคริสโตเฟอร์ไปได้ ส่วนทางคริสโตเฟอร์เมื่อเขามาถึงในยานลูกแล้ว เขาก็เปิดคำสั่งให้ยานแม่ดูดเอายานของเขาขึ้นไปทันที ฝั่งคูบัสที่เห็นแบบนั้นก็กะจะสอยยานนั้นให้ร่วง เขายิง RPG ออกไป แต่วีคัสก็จับมันไว้ได้อย่างง่ายดายและมันก็ได้ระเบิดใส่แขนของหุ่นยนต์จนเสียหาย ตอนนี้ทั้งสองยืนประจันหน้ากัน คูบัสก็ไม่หนีเขาพร้อมที่จะตายด้วยน้ำมือของวีคัส ขณะที่วีคัสกำลังจะเหนี่ยวไก ลูกน้องของคูบัสก็ขับรถมาชนเขาอย่างจัง เขาตะเกียกตะกายพยายามลุกขึ้นมาให้ได้ แต่ก็โดนคูบัสยิงซ้ำอีกครั้ง จนหุ่นยนต์หยุดทำงานและตัววีคัสก็ร่วงลงมา คูบัสเข้ามาเพื่อปิดฉาก ส่วนวีคัสตอนนี้การกลายร่างของเขากำลังจะเต็มตัวแล้ว แม้แต่ตาของเขาก็เปลี่ยนไป และแล้วพวกกุ้งที่อยู่แถวนั้นก็ออกมาช่วยวีคัส พวกมันรุมฉีกร่างคูบัสจนไม่เหลือชิ้นดี ส่วนทางคริสโตเฟอร์ที่ขึ้นมาถึงยานแม่แล้ว เขาก็ได้สั่งการนำยานนั้นขึ้นไปในห้วงอวกาศ กลับไปยังที่ที่เขาจากมา มนุษย์ทั่วเมืองโจฮันเนสเบิร์กต่างดีใจที่ยานนั้นไปได้สักที มาถึงตอนนี้นักข่าวคนเดิมก็ให้สัมภาษณ์ว่า เราไม่มีทางรู้เลยว่าคริสโตเฟอร์จะกลับมาอีกหรือไม่ เราไม่รู้ว่าเขาแค่หนีไปเฉยๆ หรือว่ามีแผนการมาช่วยพวกพ้อง และจะกลับมาเปิดสงครามกับมนุษย์หรือไม่นั้น ไม่มีใครรู้เลย ส่วนทางวีคัสนั้นหลังจากที่เกิดเรื่องทั้งหมดนั่นก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย หลายคนบอกว่าตอนนี้เขาถูกหน่วยงาน MNU จับไปวิจัย ถึงตอนนี้เขาก็ยังคงถูกกุมขังอยู่ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ความจริงว่าตอนนี้วีคัสนั้นไปอยู่ที่ไหน หลังจากที่พวกกุ้งถูกย้ายที่ใหม่ พวกมันก็ยังคงเพิ่มประชากรมากขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ประชากรของพวกมันมีมากถึง2,800,000 ราย และยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนทางภรรยาของวีคัสก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ฉันเจอดอกไม้ที่ทำมาจากขยะวางอยู่หน้าบ้าน เหมือนกับว่ามีใครบางคนมาวางมันไว้ คนอื่นๆบอกให้ฉันทิ้งมันเพราะมันก็เป็นแค่ขยะ แต่สำหรับฉันแล้วไม่ใช่ ฉันคิดว่ามีใครบางคนตั้งใจทำมันมาให้ฉัน และภาพก็ตัดมาที่กุ้งตัวหนึ่ง ที่กำลังตั้งใจทำดอกไม้จากขยะอยู่ เขาเช็คดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้แน่ใจว่าดอกไม้ที่เขาทำนั้นสมบูรณ์แบบ และหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังที่มีชื่อว่า District 9 ยึดแผ่นดินเปลี่ยนพันธุ์มนุษย์ เรื่องราวของชายผู้โชคร้ายที่ดันไปเจอเข้ากับสารบางอย่าง จนทำให้ตัวของเขากลายร่างเป็นเอเลี่ยน และต้องคอยอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ด้วยความหวังเล็กๆว่า เพื่อนของเขาจะกลับมาตามสัญญา และสามารถช่วยให้เขากลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ คิดว่าคริสโตเฟอร์จะกลับมาไหมหรือแค่หนีไปเฉยๆและถ้ากลับมาเขาจะพาพวกมาประกาศสงครามกับมนุษย์ไหม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปอีกตามเคย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป